คู่เอกครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับต่อยกับเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อหนึ่งปอนด์ นะครับคัมแบ็กเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรงซ้ายทั้งแถบนะครับเป็นมวยโคราช นะครับเดิมทีชื่อเดิมเลยยอดพนุสิทธาไหม นะครับมาปรับเปลี่ยนเป็นซันแบ็ก บูมเด็กเซียน นะครับผิดหวังจากมวยรอบกลับไปฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านกับ เทรนเนอร์คู่ใจสร้างมาตั้งแต่ เล็กๆเด็กๆเลยครับยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับเจ้าคัมแบ็ก นะครับ เดิมทีเนี่ยยุทธนาเป็น เทรนเนอร์อยู่ค่ายสิทธิ์ดาบไหมนะครับเห็นคัมแบ็กเดินวนๆเวียนๆในค่ายเรียกมาชกมวยนะครับจนดังเท่าทุกวันนี้ครับนี่ประวัติของคัมแบ็กย่อๆนะครับ เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรานะครับนะครับมวยฝีมือศอกคมเด็กคนนี้น่าติดตาม นะครับหุ่นเวทร่างกายไม่เสียเปรียบ แต่วันนี้ผมมองดูจะแพ้จังหวะเจ้าคัมแบ็กเพราะว่าคัมแบ็กเตะซ้ายต่อยซ้ายดันหน้า เดินหน้าดันแทง คือเก๋ากว่านะครับมองง่ายๆคัมแบ็กเก๋ากว่าอย่างแน่นอนนะครับผมชอบไปที่ คัมแบ็กทีเคยุทธนา